วันนี้ผมจะมาสอนวิธีป้องกันไม่ให้มือถือโดนแฮ็กผ่านทาง Google นะครับ หรือว่าบุคคลที่สามไม่ว่าจะเป็นพวกโฆษณาต่างๆนะครับ ที่เขาเอาเข้ามาปล่อยในมือถือเรานะครับ วิธีนี้จะเป็นการแก้การบล็อกนะครับ ไม่ให้โฆษณาต่างๆ หรือว่าบุคคลที่สามเข้ามาแฝงผ่านทาง Google นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับผม ตัวนี้ Google Chrome หรือว่า Google ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมจุดสามจุดด้านบนนะครับ กดมาเลยหลังจากนั้นให้มองหาคำว่าการตั้งค่านะครับ และก็ให้เราเลื่อนลงนะครับผม ถ้าใครดูไม่ทันนะครับ ถ้าใครทำยากก็เซฟไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้มองหาคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ให้เรากดมาเลย การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ และก็เลื่อนลงมาอีกครับผม ให้มองหาคำว่าคุกกี้บุคคลที่สามนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับหาคำว่า R ตรงนี้นะครับ คุกกี้บุคคลที่สาม ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม บางคนนะครับ ถ้าอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ อนุญาตให้คุกกี้บุคคลที่สามนะครับ เข้าผ่านเว็บไซต์ของเราได้ อันนี้อันตรายมาก บางทีเขาเอาโฆษณานะครับ มันลงที่มือถือเรานะครับผม ให้เราปิดตรงนี้ไว้นะครับ นี่ครับผม บล็อกคุกกี้บุคคลที่สาม หลังจากนั้นให้เรากดลูกศรย้อนกลับนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม เลื่อนลงมานะครับ นี่ครับ การลงชื่อเข้าใช้ของบุคคลที่สาม อ่า เรากดเข้าไปอีกตั้งค่านะครับ สมมุติว่าถ้าใครโยกเป็นสีเทาแบบนี้แล้วไม่ต้องครับผม แสดงว่าโอเคแล้วไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าอยู่ในลักษณะนี้เป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าการลงชื่อเข้าใช้ของบุคคลที่สาม ตัวนี้เขาจะสามารถเข้ามาแฝงในเว็บไซต์ในมือถือของเราได้นะครับ อันนี้อันตรายมาก เขาจะสามารถให้ข้อมูลเราได้ง่ายขึ้นนะครับผม ให้เราโยกปิดไว้แบบนี้นะครับผม แค่นี้ครับเราก็สามารถป้องกันการแฮ็กข้อมูลผ่านทาง Google ได้แล้วนะครับ